ปิติเนาะน้ำตาเห็นความปิติ และเห็นแขกพี่แขกน้องมาจากทางกว้างทางไกลมันว่าสิเป็น นะครับผมทาง อิหยังก็พัทยาก็มาเด้พัทยาเพชรเพชรบูรณ์ก็มา แล้วก็อิหยังก็ภาคใต้ก็มา หม้องที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือหม้องภาคใต้นี่แหละครับผม ตอนช่วงเพิ่นมอบ อ่า อิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น มอบ มอบเงินให้กับทาง โรงพยาบาลนี่ตอนนั้นตอนนั้นล่ะคือผมรู้สึก น้ำตาผมไหลนะครับ เด็กน้อยผู้หนึ่งนะครับ จากดิน จากบ่มีหยังเลย แต่ว่ามื้อนี้นะครับกลับ เป็นคนที่มั่งมีร่ำรวย แล้วก็กลับเป็นคนที่ ช่วยเหลือสังคม สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเอง ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอออกตัวแทน ตะกี้ผมก็เป็นในนาม เอฟ ซี ผู้หนึ่งนะครับ ที่มองเห็นความสามารถของน้อง ที่มองเห็นความสามารถของน้อง ในระยะเวลาหนึ่งปี ครับที่อุ๋งอิ๋งได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงช้าไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงกลอนลำ ก็สามารถ เฮ็ดให้นะครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนี่ย ติดตามมาตลอด บ่ว่าสิเป็น ปล่อยเพลงหยังก็ตามแต่พี่น้องก็ให้การ นะครับ ติดตามแล้วก็ เพิ่มยอดซับยอดไลค์ให้กัน คลิปนี้มันก็อาจจะเว้าไปวกไปวนมาเพราะว่าเป็นสคริปต์สดนะครับ พี่น้องมีความคิดคือผมบ่ ถ้ามีความคิดคือผมก็คอมเมนต์ลงมาเลยครับ คอมเมนต์ลงมาเลย แต่ถ้าว่านะครับ ผมมองไปแล้วนะครับ ผมมองไปแล้ว อีกสิ่งอย่างหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจ มากกว่า นั่นก็คือ ภาคภูมิใจแทนพ่อแม่ ที่เห็นลูกนะครับได้ประสบความสำเร็จมาได้ฮอดจุดทุกมื้อนี้ สามารถสร้างเรือนสร้างงานสร้างเงินสร้าง ชื่อเสียงสร้างรถ และก็สร้างชื่อสร้างเสียงให้พี่น้องชาวหนองคูอีกต่างหาก ว่าจอมพ่อโจเพิ่นได้ประกาศไปแล้วแม่นพี่ฟลุกเนาะว่าหนองคูเป็นสถานที่เพชรบ้านแพงเป็นสถานที่ที่สอง
อืม แม่น สถานที่ที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สำนักงาน
แม่น เป็นสำนักงาน
ห้องที่สอง
ที่สองเลย
เมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้ขึ้นไปทัวร์อยู่เทิงบ้านอุ๋งอิ๋ง
อืม
ห้องที่ไปห้องแรกที่ไปนั่นก็ยังบ่ฮู้เด้ว่าเป็นห้องไผตอนแรกก็นึกว่าห้องอุ๋งอิ๋งไปแล้วเป็นห้องพ่อโจ
แม่น
เป็นห้องของพ่อโจเอง
เออ
ครับบัดยามไป
ยามเพิ่นมา
ผ่านไปผ่านไปผ่านมาบัดยามไปงานนั่น นี่นู่นนี่นั่นก็สิไปพักหั้น
อืม แม่น เพราะว่าศรีสะเกษเรามีหลายงาน
แม่นครับได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าแม่ฮักจากต่างประเทศเป็นคนรับผิดชอบเรื่องเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในบ้านเกรด
โอ้
A พรีเมียมทั้งหมดนะครับ
อืม
โอ้เกรด A ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเว้าพื้นบ้านเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นี่ก็น่าจะประมาณรวมๆแล้วเพิ่นว่าประมาณหลายล้านอยู่พี่น้องเป็นล้านเลยนะครับภาคภูมิใจแทนอีหลีภาคภูมิใจแทนอย่างน้อยน้องก็เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องได้มาทำบุญกันเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเป็นสะพานบุญเมื่อคืนนี้
อืม
หลายคนอยากทำบุญแต่ไม่รู้ว่าจะทำบุญที่ไหนแต่ไม่รู้ว่าจะทำบุญยังไงก็ได้เลือกนี่แล้วอุ๋งอิ๋งได้เปิดสายสะพานบุญยิ่งเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเพราะว่าซื้ออุปกรณ์การแพทย์
แม่น
ให้โรงพยาบาลที่ขัดสน
บ่ได้สร้างแค่วัดแค่วาเดะ
บ่ได้สร้างแค่วัดแค่วาซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับ
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกันได้หลายแรง
แม่นช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนใดที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าคนใดที่เจ็บปวดร้อนแอดโรงพยาบาลนั้นนะครับจากบ่มีอุปกรณ์ก็สิมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นก็สิเฮ็ดให้น้องครับ
อืม
อ่าขออภัยนะครับก็สิเฮ็ดให้โรงพยาบาลนั้นนะครับผมมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ครบถ้วนนะครับเมื่อคืนนี้คนหลายครับพี่น้องคนหลายแฮงสังกะสีรู้สึกว่าอ้อมกว้าง
วิกแตก
วิกแตกอ้อมอ้อมอ้อมกว้างอยู่เด้เนาะ
อ้อมกว้างเต็ม
สังเกตเลยนะครับพี่น้องสังเกตเลยปัญญาพี่น้องไปเบิ่งหมอลำเฮ็ดจังได๋จั่งสิฮู้ว่าวิกแตกเฮ็ดจังได๋จั่งสิฮู้ว่าอันคนหลายคนน้อย
นั่น
ให้เบิ่งจากที่หน้ามิกมันเต็มนั่นล่ะคือวิกแตก
แม่นครับ
เป็นหยังคือว่าหน้ามิกเต็มคือวิกแตกคือจังแนมไปจากข้างล่างคือจังแนมไปจากอันนี้คือจังน้อยๆหน้ามิกบ่ใกล้ๆเด้อครับพี่น้องใช้ระยะอ่าประมาณจักเมตรก่อน
เพราะว่า ประมาณห้าสิบเมตร
ประมาณห้าสิบเมตรพุ่นเด้จุคนได้ประมาณอ่าหก หกพันถึงเจ็ดพันคน
แม่น นั่นคือ
แต่หน้ามิก
จำนวนคนที่เพียงพอต่อเจ้าภาพ
แม่นครับคันเลยมิกลงไปบาดนี้เมื่อคืนนี้ล้นมิกจนเต็มข้างหลังจนเต็มข้างหน้า
ได้ยืน ทางหลังได้ยืน
ได้ยินข้างหลังเอาหม้องนั่งก็เต็มหม้องนั่งก็เต็มหม้องยืนก็หลาย
อืม
ร้านค้าร้านขายก็ภาคภูมิใจได้ขายของเห็นพ่อค้าแม่ค้ายิ้มได้ก็สบายใจเออแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
อืม
แต่ก่อนอุ๋งอิ๋งจะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งได้ไปขายก๋วยเตี๋ยวกับยายผมไม่ทราบว่ายายอะไรยายน้อยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
อืม
ได้ไปขายก๋วยเตี๋ยวหมู่บ้านนี่ยายก็มาเดี๋ยวมีโอกาสไปพูดคุยถามข่าวตามข่าวยาย
อืม
ยายอุ๋งอิ๋งมาซ้อมเบิ่งบ่ล่ะตะกี้คือจังว่าไปนำกันมาอีเด้อล่ะอืมมื้อนี้เพิ่นก็มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอัน ผู้อั่น เอฟ ซี ผู้เฒ่าอยู่ว่าซั่นนี่สิบถ้วยว่าซั่น
อืม อืม
โอ้อุ๋งอิ๋งบ่ธรรมดาบ่ธรรมดานะครับเด็กน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาบ่ลืมคนข้างหลังบ่บ่ลืมคนที่เคย
เลี้ยงดูปูเสื่อ
เอ่อเลี้ยงดูปูเสื่อเคยเฮ็ดงานหาอาชีพสร้างงานมานำกันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งรัตนาพรตะกี้เพิ่นก็เป็นหมอลำซิ่ง
อืม
ไปงานตะกี้ก็สิหาขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
อืม
ไปก็สิบ่ได้ตั้งใจขายแบบตั้งใจแบบรวดเดียวก็คือว่าไปขายก็สิไปเล่นๆหัวๆก็ไปสิไปแบบเป็นไปนำพ่อไปนำแม่ไปนำญาติ
อืม อืม
แล้วไปขายซอยเพิ่นจั่งซั้น
อืม
เพิ่นก็บ่เคยลืมแล้วแม่ค้าเพิ่นมานี่อุ๋งอิ๋งบ่ได้เปิดประมูลเด้ออุ๋งอิ๋งผู้ใดอยากขายก็มานี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อุ๋งอิ๋งสร้างอาชีพให้สำหรับคนบ้านหนองคูนำ
อืม อา ใน แถวภายรอบนอกเนาะไผ
ภายรอบนอกนำ
ไผสิขายก็ขายไปเลย
แม่น
เออ
แต่ว่าข้างในงดขายเหล้าขายเบียร์เนาะเพื่อไปตามกฎเกณฑ์
เออ ตามกฎเกณฑ์
ของไปของทางวัดของทางโรงเรียน
แม่น
เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทเอานะครับผมมื้อนี้กับมีเรื่องเว้าส่ำนี้แหละครับพี่น้องก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ
ครับ เดินทางต่อนะครับ หลังจากฟังรังสิมันต์พูดไปนะครับผม
มันเป็นความภาคภูมิใจเด้
ม่วนม่วนนำกัน แม่น
แล้วเราแล้วเราเป็นองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะยิ่งเราเป็นองค์กรเรายิ่งเรายิ่งดีใจด้วยซ้ำว่าเอออุ๋งอิ๋งดังอุ๋งอิ๋งสร้างงานสร้างเงินให้กับเรา